เช็คเช็คอื้อหือ สาวซ้อนน่ะดีเลยเนี่ย อื้อหือคมยิ่งกับเหรียญบาท เป็นไงฝีมือ เอ้ยอีกแล้ว
วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวครับ มาขึ้นล้อกันดีกว่าครับ ไปครับ ตัดสีลวดไปก่อนเลยครับ ตัดไปเลย ดุมหน้าดุมหลังครับแล้วไปสานซี่ลวดใหม่เสร็จเรียบร้อยสานครับอย่างเงี้ยรอสานอย่างเดียว เอาออกก่อน
เปลี่ยนไหม
เอาซี่ลวดออกก่อน เหลือดุมหลัง ดุมหลังดุมหน้า ดุมหลังดุมหน้าออกเสร็จ แล้วก็มาเริ่มต้นสานซี่ลวดใหม่กันเลย
ขึ้นล้อต่อเลย สานล้อก่อนสานซี่ลวดใหม่ก่อน เปลี่ยนซี่ลวดใหม่แววแวบ มีดีที่ขึ้นล้ออย่างอื่นเหี้ยหมด เสร็จแล้วหนึ่งอัน เหลือดุมหน้า หน้าต่อ ไม่เข้าต้องทุบนี่ ดื้อเหรอดื้อเหรอดื้อเหรอ ดื้ออีกว่า นึกว่าจะแน่ โดนทุบทียอมเลยมาขึ้นกันเลย เปลี่ยนสีน้ำเงินกลายเป็นสีดำ สีดำหำ น้อย เรียบร้อยหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งจ้า โอเคสานเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาขึ้นกันเลยทีนี้ มาตั้งกันเลย รุ่นใหม่ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ เช็คเช็ค สาวซ้อนน่ะดีเลยเนี่ย อื้อหือคมยิ่งกับเหรียญบาท เป็นไง ฝีมือ ถึงขั้นตอนใส่ยางกันแล้ว เสร็จเรียบร้อย ขึ้นเสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนยางใหม่เลย พอใส่ยางใส่อะไรเสร็จก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็วิ่งเงาวิบวับเหมือนกันนะทำเล่นไป ใส่แล้ว